<ś led> แก้คะแนนให้เด็กทำในสิ่งที่ถูกมันก็ดีแล้วนี่แล้วจะทำหน้าเป็นหมาเหงเราทำไมแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเด็กตั้งแต่แรกนี่นะแก้ปัญหาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ <ś led> หลังจากแก้ปัญหาหนึ่งแล้วปัญหาที่สองก็ตามมาติดติดแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนี่ครับครูสองคะแนนก็สำคัญกับผมนะครับแบบนี้มันไม่แฟร์นะคะครูอย่างนี้พวกผมก็เสียคะแนน ทางที่ตอบตามทีู่กคุอนแท้ ท่านตอนทำการตรวจสอบโรงเรียนก็ทำขั้นตอนการตรวจสอบแล้วค่ะในเพจเนี่ยโพสต์จริงๆนะค่ะมัมีความเป็นไปได้ถึงสองข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อข้อขอไข่หรือข้องงูค่ะคือตรวจสอบแล้วจริงๆในข้อเดียวจริงคะจะรีบแจ้งให้ทราบจริงค่ะอะไรที่ถูกที่สุดมันเป็นแบบน้มันเป็นจุดที่คุณอเลยค่ะรออย่ะยังรอวไม่ได้รอก่อนสักมือะคะไม่ไม่เกินกว่าสองสามนาทีค่ะค่ะเดี๋ยวโทรกลับค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยอะไรกันนะกันหาวะเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละชัยวัน์เรื่องนี้ครูเป็นต้นเหตุนะอย่ามัวแต่โบยความผิดให้คนอื่นมาช่วยกันแก้ปัญหาสิไม่ใช่ทำนิสัยแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเนี่ยเรื่องไปถึงผู้ปกครองกันแล้วโทรมาไวยวายกันใหญ่เลยเด็กก็มาประท้วงกันเต็มหน้าห้องวิชาการแล้วด้วยอ่ะพวกคุณอะจะอไงผมว่ากลับไปยึดคำตอบเดิมเถอะครับ อย่างน้อยก็มีคนมาประท้วงแค่สิบสี่คนไม่ได้ค่ะเราแจ้งเด็กๆไปแล้วยิ่งทำแบบนี้เด็กๆจะหาว่าเราเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะคะแล้วคุณจะเอาไงใครใครเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้หาทางออกมาเลยโกขอเสนอค่ะว่าไงครูกนกพรเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะจะแก้ยังไงอ่ะผูโกเลยไม่พูดม,มาเลย ต้นเหตุของปัญหานี้คือการออกโจทย์ที่ผิดไม่ได้เกี่ยวกับคําตอบของเด็กๆเ,เลยค่ะการที่เราจะไปหักคะแนนเด็กๆจากข้อนี้มันจึงไม่ยุติธรรมค่ะอ้าวแล้วูโกรธจะทํายัางไงมันถึงจะยุติธรรมนะ่ะโกรธอยากเสนอให้เราปล่อยคะแนนข้อนี้ฟรีให้กับเด็กๆทุกคนค่ะอืมผมว่านี่เป็นทางออกที่ดีนะแล้วทุกคนว่าไงล่ะก็น่าจะเสนออย่างนี้ตั้งแต่แรก งั้นก็เอาตามนี้เลยถ้าแบบนี้เนี่ยนะเด็กคงจะไม่ติดใจอะไร